เดี๋ยวนี้ชีวิตประจำวันของคนเราใช้พลาสติกกันเยอะขึ้นนะครับ แต่ก่อนที่เจ้าพลาสติกเหล่านี้จะย่อยสลายหมดเนี่ยสิ น่าเป็นห่วงโลกของเราซะจริงๆ ดูสิครับ มากมายไปหมด ทั้งถุงพลาสติก แก้วพลาสติก คงจะดีถ้ามีทางเลือกอื่นที่จะทดแทนพลาสติกพวกนี้ได้
สวัสดีค่ะเดี๋ยวหนูจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพบกับดร.งามทิพย์ภู่วโรดม หัวหน้าโครงการวิจัยชิ้นนี้ ให้อาจารย์ช่วยอธิบายถึงรายละเอียดของโครงการให้ฟังกันค่ะ เป็นผลงานวิจัยชิ้นใหม่ของคณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ซึ่งเขาจะใช้วัสดุที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ จากกากรำสกัดน้ำมัน มาใช้ประโยชน์ทางการเกษตร ท่านอาจารย์คะ สวัสดีค่ะ ไม่เห็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติแบบนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แนวคิดในการนำกากรำสกัดน้ำมันมาผลิตเป็นกระถางแบบนี้เนี่ยมีที่มายังไงคะอาจารย์
เราก็มองว่าอย่างกากรำเนี่ยถ้าเกิดเราสกัดน้ำมันหมดไปแล้วเนี่ยเขาแทบจะเป็นสิ่งเหลือทิ้ง เราก็มองว่าถ้าเราเอามาทำเป็นวัสดุที่สามารถไปทดแทนพลาสติกในงานที่ใช้ ไม่ยาวนานในระยะสั้นๆ ตัวพลาสติกเนี่ยตอนผลิตเขาเนี่ยเขาก็ทำภาวะโลกร้อนสูงมาก ถ้าเราเอากากรำสกัดน้ำมันเนี่ยไปแทนพลาสติก เราก็จะสามารถเหมือนกับไปชดเชยส่วนนั้นได้ ก็เป็นที่มาอันหนึ่งนะคะ กับอีกอันหนึ่งเนี่ยทาง KU Green ของเราเนี่ยมีองค์ความรู้ในการทำวัสดุย่อยสลายจากวัสดุที่เป็นคาร์โบไฮเดรต เราก็เลยเอาความรู้สองส่วนนี้เนี่ยมาผนวกกัน คิดเป็นโครงงานวิจัยว่าเอากากรำมาทำเป็นวัสดุที่ใช้ไม่ถาวร ใช้สั้นๆ ใช้แล้วให้เขาทิ้งให้เขาสลายตัวไปในธรรมชาติได้ เราก็หยิบเอาเป็นว่ากระถางน่าจะเป็นตัวแรกๆ ที่จะมาใช้ประโยชน์ตรงนั้นได้นะคะ
กากรำสกัดน้ำมัน เป็นวัสดุเหลือใช้ที่เกิดจากกระบวนการผลิตน้ำมันรำข้าว ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วทางโรงงานมักนำไปจำหน่ายต่อในราคาย่อมเยา เพื่อนำไปเป็นอาหารสัตว์ มีการนำมาใช้ประโยชน์ได้น้อย นอกจากนี้เรายังพบว่ากากรำสกัดน้ำมันมีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่ประกอบด้วยโปรตีน เส้นใย และแป้งที่มีแอมิโลสสูงกว่าแป้งสาลีจากมันสำปะหลังหากเรานำกากรำสกัดน้ำมันมาเป็นวัตถุดิบในการสร้างผลิตภัณฑ์ต่างๆ เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีความแข็งแรง และสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ กระถางกากรำสกัดน้ำมันอย่างผมมีธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อการเติบโตของพืช ทั้งธาตุอาหารหลักและอาหารรอง
อาจารย์คะแล้วความปลอดภัยล่ะคะมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างคะ
เราก็ทำตามมาตรฐานของสหภาพยุโรปเนี่ยความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเลิศนะคะผ่านทุกประเด็นของวัสดุที่มีความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมทีนี้ความปลอดภัยสำหรับกระถางเนี่ยถ้ามองว่าปลอดภัยต่อดินเนี่ยเป็นเลิศอยู่แล้วคือย่อยสลายได้ดีความปลอดภัยต่อต้นไม้เขาไม่ใช่แค่ปลอดภัยเขาเป็นปุ๋ยที่ดีให้กับต้นไม้ด้วยตัวของเขาเองนะคะเพราะฉะนั้นต้นไม้เนี่ยถ้าเกิดเราเพาะเมล็ดกับกระถางของเราแล้วก็เวลานำลงปลูกในแปลงหรือว่าในกระถางใบใหญ่เนี่ยเราไม่ต้องถอดกระถางเราใส่ลงไปเลยกระถางของกากรำเนี่ยจะย่อยสลายแล้วก็ให้ปุ๋ยกับต้นไม้ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
เอ๊ะอาจารย์คะแล้วถ้าจะพูดถึงจุดเด่นของกระถางกากรำสกัดน้ำมันเนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้างคะ
ข้อดีเวลาเราเอามาทำเป็นกระถางเพาะเมล็ดเนี่ย ต้นไม้เขาขึ้นมานะคะในช่วงเพาะเมล็ดเนี่ยต้นไม้ยังไม่ต้องการปุ๋ยมากแต่พอเขาขึ้นมาแล้วเนี่ยเราเอาลงดินแล้วเอาลงดินไปพร้อมกระถางถ้าเราเคยใช้ถุงดำเราต้องมานั่งถอดถุงดำออกเสียเวลาใช่ไหมคะแล้วบางคนเนี่ย รีบร้อนมากเกินไปไม่ถอดถุงดำออกกลายเป็นข้อเสียต้นไม้ไม่โตอีกเราไม่ต้องถอดถุงดำออกเราเอาอันนี้ลงกระถางหรือลงดินได้เลยเขาก็จะค่อยๆย่อยกลายเป็นปุ๋ย
คุณผู้ชมครับ และนี่คือตัวอย่างของต้นไม้ที่ทดลองปลูกโดยใช้กระถางกากรำสกัดน้ำมัน และต้นไม้ที่ปลูกโดยกระถางพลาสติกทั่วไป เห็นไหมล่ะครับว่าในระยะเวลาที่เท่ากัน สภาพดินเหมือนกัน แต่ต้นไม้ที่ปลูกโดยใช้กระถางกากรำสกัดน้ำมัน จะมีการเจริญเติบโตที่ดีกว่าต้นไม้ที่ปลูกโดยกระถางทั่วไปครับ
ในฐานะที่เป็นนักวิจัยนะคะมีมุมมองยังไงในการคาดการณ์ว่ากากรำสกัดน้ำมันจะได้รับการพัฒนาไปในทิศทางใดแล้วก็จะได้รับความนิยมแพร่หลายแค่ไหนคะ
ถ้าสมมุติว่าเราเอาอันนี้เนี่ยออกไปทดสอบตลาดแล้วได้รับการยอมรับที่ดีซึ่งที่ผ่านมาเราทดสอบกันเล็กๆกันนะคะก็ไม่มีใครปฏิเสธเพียงแต่ว่า มันยังทำในปริมาณน้อยต้นทุนมันก็ยังสูงอันนี้ก็ต้องเชิญชวนนะฮะภาคอุตสาหกรรมหรือภาคธุรกิจที่มองเห็นศักยภาพของเจ้า กระถางกากรำอันนี้เนี่ยเราก็ทำให้ปริมาณมากขึ้นซึ่งอันนี้ต้องมีการลงทุนก็คุยกับทางด้านสวก.นะคะซึ่ง สนับสนุนให้มีการนำผลงานวิจัยเนี่ยไปขยายผลในเชิงพาณิชย์อยู่แล้วนะคะ
ค่ะถือว่ามีการวางแผนที่จะพัฒนาต่อเนื่องไปอยู่แล้วตลอดเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
อาจารย์เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนิวก็อยากจะทดลองนำกระถางตัวนี้ไปใช้งานจริงๆและอยากจะรบกวนอาจารย์พาไปช่วยดูที่แปลงต้นไม้หน่อยได้ไหมคะ
แปลงทดลองของเรานะคะค่ะโอเคค่ะ
ดีค่ะ งั้นนิวเอาต้นนี้ไปเลยนะคะ <laughs> ค่ะ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
เราไปปลูกต้นไม้กันดีกว่าค่ะเชิญเลยค่ะ นี่คือแปลงทดลองของเราใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะย่อส่วน <chuckles>
อ๋อย่อส่วน เป็นตัวอย่างก่อนว่าอย่างนั้น
ค่ะเป็นตัวอย่างค่ะ
เอ๊ะมองดูด้วยสายตามีความแตกต่างกันบางส่วนนะคะอาจารย์เอาตัวนี้ก่อนดีกว่าทำไมมันแคะแกนที่สุดเลยเหรอคะอาจารย์
ค่ะ ตัวนี้เนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยเราเพาะเมล็ดในถุงดำนะคะประมาณ
อ๋อ
4-5 สัปดาห์พอเขาขึ้นต้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอามาลงกระถาง
ค่ะ
เพื่อเปรียบเทียบกับอีกอันหนึ่งเราเพาะเมล็ดในกระถางกากรำ
ค่ะ
แล้วเวลาลงกระถางเนี่ยเราไม่ต้องถอดกระถางกากรำออกนะคะเราเอาเนี่ยฮะอย่างที่ของที่นิวถือเนี่ยก็คือพอเพาะเมล็ดขึ้นปุ๊บอยู่ในกระถาง
ค่ะ ของนิวถือ ค่ะ
เราก็เอากระถางเนี่ยลงไปในดินเลยนะคะ
อ๋ออาจารย์ขาแล้วถ้าเราปลูกเนี่ยนำลงไปในกระถางแบบนี้มันต้องใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่มันถึงจะย่อยสลายเปื่อยยุ่ยออกไป
ประมาณเดือนกว่าๆเราก็เห็นผลแล้วค่ะว่า
แบบนี้อยากจะลองด้วยตัวเองแล้วนะคะอาจารย์ค่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลงกระถางลงดินเราจะปลูกลงไปในกระถางหรือว่าจะปลูกกับแปลงที่เราเตรียมไว้แล้วก็ได้เลย
ได้ทั้งนั้นค่ะ
นะคะการบำรุงรักษายุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากอะไรแทบจะไม่ต้องหยอดปุ๋ยเลยค่ะ
หย่อนลงไปปุ๊บรดน้ำตามสบาย
ค่ะ อาจจะมีบางอย่างที่ต้องเร่งให้ดอกเขาโตๆนั้นก็ใส่ปุ๋ยตามปกติที่คนอยากได้ให้ดอกโตมากๆอะไรนะคะค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
กระถางต้นไม้จากกากรำสกัดน้ำมันนั้นถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้บริโภคอย่างเราที่จะมีไว้ใช้งานนะคะซึ่งในขณะเดียวกันนั้นก็ยังช่วยส่งเสริมวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรอีกด้วยค่ะที่สำคัญยังช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมช่วยให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลยล่ะค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์นะคะสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือสวก.ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.arda.or.th โทรศัพท์นะคะ 025797435 ต่อ 139 สวัสดีค่ะ